ภารกิจของนายกรัฐมนตรีวันที่ 2 ยังคงปฏิบัติราชการอยู่ที่ภาคอีสานค่ะ โดยวันนี้อยู่ที่จังหวัดสกลนคร มาติดตามการบริหารจัดการน้ำและดินรวมไปถึงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวภายในจังหวัดค่ะ ขณะเดียวกันก็ได้ให้สัมภาษณ์ในประเด็นการเมือง โดยขอแสดงความยินดีไปถึงอุ๊งอิ๊งแพทองธารที่ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้รับการพักโทษและกลับเข้าสู่บ้านจันทร์สองล่าเมื่อช่วงเช้านี้ค่ะ ทางนี้ส่วนตัวก็ยังไม่ได้มีกำหนดการที่จะเข้าพบเพื่อไปขอคำแนะนำขออย่าดราม่าประเด็นมีนายก2คนค่ะ อย่างไรก็ตามส่วนตัวไม่ขอแสดงความคิดเห็นกรณีที่มีอดีตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยหากจะกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะค่ะสำหรับความเคลื่อนไหวของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ถือเป็นการปฏิบัติภารกิจลงพื้นที่ตรวจราชการวันที่ 2 ต่อเนื่องที่จังหวัดสกลนครค่ะ โดยก่อนเริ่มภารกิจนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนางมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้เดินทางเข้ากราบนมัสการองค์พระธาตุเชิงชุมที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะลุยงานภายในจังหวัดสกลนครค่ะซึ่งทางด้านของผู้ช่วยเจ้าอาวาสได้กล่าวชื่นชมนายกรัฐมนตรีและอวยพรให้อยู่ครบ 4 ปีทำให้บ้านเมืองเจริญยิ่งขึ้นไปสร้างความสมัครสมานสามัคคีให้กับสังคมไทยค่ะสำหรับภารกิจนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็ร่วมหารือประเด็นปัญหาการบริหารจัดการพื้นที่เขตหนองหานและการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่หนองหานรวมไปถึงการมอบใบอนุญาตทำประโยชน์ในพื้นที่ของราชการพูดคุยประเด็นการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสกลนครให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนาค่ะจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้สัมภาษณ์ประเด็นการเมืองภายหลังจากที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้รับการพักโทษและได้กลับเข้าบ้านจันทร์สองล่าเมื่อเช้านี้โดยขอแสดงความยินดีกับนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยซึ่งตนเองก็ยังไม่ได้โทรศัพท์ไปแสดงความยินดีแต่ก็เชื่อว่าใจสื่อถึงกันอยู่แล้วทั้งนี้ตนยังไม่มีกำหนดการเข้าพบนายทักษิณเพื่อขอคำแนะนำทางการเมืองส่วนกรณีที่มีมวลชนออกมาแสดงความเห็นต่างตนก็อยากให้บ้านเมืองสงบสุขและเร่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนก่อนดังนั้นขออย่าดราม่าประเด็นมีนายกรัฐมนตรี2คนค่ะเพราะตนเป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเพียงคนเดียวอย่างไรก็ตามส่วนตัวก็ไม่มีความเห็นหากอดีตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยอีกคนจะกลับประเทศแต่ก็มองเป็นเรื่องที่ดีหากจะกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางเข้าเยี่ยมพื้นที่ต้นแบบในการแก้ปัญหาคุณภาพดินการจัดแหล่งน้ำของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริและเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ผ้าย้อมคลามวิชาลัยดอนกอยซึ่งเป็นวิถีแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืน และยังมีการจับคู่ความร่วมมือกันระหว่างภาคเอกชนและกลุ่มผลิตสินค้าผ้าย้อมครามอีกด้วยค่ะ